งานติดตั้ง Paddle Shift นะครับคันนี้จะติดตั้งอยู่ใน Revo Rocco ตัว Cab นะครับ ตัวนี้จะไม่มี Paddle Shift มาให้จากโรงงานสามารถเบิด part หลังตัวเนี้ยเข้าไปติดในพวงมาลัยเดิมตัวนี้ได้เลย แต่จำเป็นจะต้อง wiring สายไฟจากปลั๊ก สิบสี่ pin ไปที่ชุดเกียร์ หนึ่ง ชุดนะครับ การติดตั้งก็จะต้องถอดพวงมาลัยออกมา เพื่อที่เราจะต้องเอาฝาหลังของเดิมออกแล้วใส่ฝาหลังใหม่เข้าไปชุดสายไฟเวลาผมติดตั้งเสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กที่เข้าเกียร์เราจะเป็นแบบ Y socket แล้วก็จะพันกันกระแทกให้ครบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เก็บแล้วก็รัดเอาไว้ซ่อนไม่มีเสียงดังแน่นอนนะครับ ในตัวชุดตัวของสายไฟที่ต่อจากปลั๊ก สิบสี่ pin เข้ามา ส่วนตัว Paddle Shift นะครับ เราก็จะมีค่า torque ที่จะยึด Paddle Shift แป้นให้มันแน่นนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วฝาหลังก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เกียร์ก็จะสามารถเปลี่ยนได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะ ไม่ต้องไปโยกที่คันเกียร์ที่ตรงเกียร์แล้ว งานสายไฟที่เราเก็บเข้าไปทุกอย่างเราเก็บตามหลักเขาหมดทุกอย่างนะครับ test การทำงานผมจะเข้าเกียร์ S นะครับ เพราะรถจอดอยู่นิ่งมันเข้า D แล้วตบ Paddle Shift ไม่ได้ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเกียร์ D และเกียร์ S เลยนะครับ อันนี้ติดตั้ง Paddle Shift เสร็จแล้ว ต่อไปงานต่อไปจะติดตั้งตัวสวิตช์ปรับระดับไฟหน้านะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ เราจะเช็คก่อนว่าของเดิมไฟนั้นสูงในตำแหน่งไหน ติดตั้งง่ายมากนะว่าคันนี้ผมติดตั้งเอาจริงๆก็ไม่เกินหนึ่งนาทีผมก็ติดตั้งเสร็จแล้ว เนื่องจากว่าปลั๊กเป็น Y socket และชุดชุดปลั๊กของผมก็จะมีแผ่นกันกระแทกไม่ให้มันกระแทกเสียงดัง ชุดนี้เราทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เราก็ปรับระดับได้ตามใจของเราเลย